นายกรัฐมนตรีครับคุณแพทองธารชินวัตรและคณะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮามัดกรุงโดฮารัฐกาตาร์เพื่อเตรียมความร่วมมือการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 ตุลาคม โดยครั้งนี้นะครับจะเป็นภารกิจแรกนะครับที่คุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยจะแสดงวิสัยทัศน์หลังจากที่ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ โดยการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งนี้เนี่ยจะมีขึ้นในเช้าวันที่ 3 ตุลาคมครับโดยจะเป็นหัวข้อที่จะพูดนะครับแสดงวิสัยทัศน์เช่นเศรษฐกิจสังคมนะครับและการพัฒนาทรัพยากรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือนะครับของชาติสมาชิกต่างๆรวมถึงการใช้กีฬาเพื่อเป็นการทูตระหว่างประเทศด้วย ซึ่งประเทศไทยครับจะเป็นประธานนะครับ ACD วาระปี 68 เนี่ยในวันที่ 1 มกราคมปี 68 นะครับ โดยงานเนี่ยจะมีการร่วมรับรองปริญญาโดฮาอีกด้วย ติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรี